เดี๋ยวผมจะให้พี่ชัยนะครับถอยจอดเข้าซองทางด้านซ้ายนะครับระหว่างรถคันสีขาว2คันนะครับ แต่รถสีขาวคันบนอ่ะจะมีเสาเพราะฉะนั้นพี่ต้องระวังเสานะพี่นะโอเคเปิดไฟฉุกเฉินครับ เปิดเพื่อให้คันหลังเขาระวังเรานะครับให้เขารู้ว่าเราจะทำการถอยจอดเข้าซองนะเขาจะได้ไม่ขึ้นมาบังท้ายรถเรานะและเราต้องระวังเขาด้วยนะพี่ชัยปล่อยรถไหลช้าๆครับให้ข้างรถเราห่างจากแนวหน้ารถเขาประมาณ1 เมตรนะ รถเก๋งคันนี้ผมจะเรียกว่าคันที่1นะพี่ปล่อยรถไหลช้าๆปล่อยรถไหลช้าๆครับ ปล่อยรถไหลครับช่องนี้ที่เราจะถอยคือคันที่2นะคือคันของเรานะปล่อยรถไหลขึ้นไปครับ แล้วก็ให้ตัวเราอยู่ตรงกลางรถคันนี้ครับขึ้นไปครับขึ้นไป อีกครับอีก ให้ตัวเราอยู่ตรงกลางรถคันที่3แล้วก็หยุดรถก่อน โอเคครับแล้วก็หมุนขวาให้สุดเลย หมุนขวาสุดครับขวาสุด โอเคอ่ะมีรถคันขวาเขาหยุดรอให้เรานะพี่โบกมือให้เขาไปก็ได้ โบกมือให้เขาไปเลยไปไหมให้เขาไปก่อนเราจะได้ไม่ต้องพะวงเขา และเขาจะได้ไม่รอเรานานด้วยเนาะถ้าเห็นอย่างนี้โบกมือเขาไปเลยเนาะ ไปเลยครับพอละโอเคพอละพี่นั่นแหละโอเคเราจะถอยเข้าซองทางด้านซ้ายใช่ไหมพี่ เราต้องหมุนด้านตรงข้ามนี่คือเราหมุนขวาสุดแล้วใช่ไหมแต่พอเราหมุนสุดปุ๊บเรา สุดนะคืนกลับมาทางซ้ายนิดนึงเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบพวงมาลัย power เสียหายเร็วนะเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบช่วงล่างเสียหายเร็วโอเคพี่มองขวาซ้ำอีกทีมีใครมาไหม ไม่มีพี่ปล่อยเบรกช้าๆครับ ให้หน้ารถจะเฉียงขึ้นไปนะพี่ปล่อยเบรกช้าๆระวังรถคันแดงระวังรถคันขาวด้วยปล่อยรถไหลช้าๆครับ และสลับมองกระจกมองข้างด้านซ้ายให้ท้ายรถเราอยู่ตรงกลางช่องที่เราจะถอยขึ้นไปครับสลับมองข้างหน้าที สลับมองซ้ายทีไปนิดนึง เอกให้เห็นช่องให้อยู่กลางๆช่องพอหยุด ได้ละได้ตามที่เราต้องการแล้วคือท้ายรถอยู่ประมาณกลางช่องแล้วหยุด เมื่อกี้เราหมุนขวาคืนซ้ายกลับ2รอบครับเวลาคืนพี่นับด้วยนะ1ให้เราก้มหงายไป2ครั้ง2เข้าเกียร์ถอยหลังครับเข้าเกียร์ R ก่อนจะถอย R ครับพี่ขึ้นอีกนิดก่อนจะถอยพี่มองกระจกหน่อยหันไปมองหลังหน่อยปลอดภัยไหม เราจะถอยเข้าซองด้านซ้ายพี่ต้องหมุนซ้ายนะปล่อยรถไหลก่อน ปล่อยครับปล่อยเบรกให้รถไหลแล้วก็ค่อยๆหมุนซ้ายเข้า นะครับหมุนซ้ายเข้าโอเค นะให้ท้ายรถด้านซ้ายชิดเสาไว้ช้าๆรถช้าๆเอาถ้าห่างแล้วก็หมุนอีกเพราะถ้าท้ายรถเราห่างจากเสาเยอะ พี่หยุดแป๊บนึงก่อน ถ้าท้ายรถด้านซ้ายห่างจากเสาเยอะ ท้ายรถด้านขวา อาจจะไปชนรถทางขวาได้เพราะนั้นพี่ต้องพยายามชิดด้านซ้ายไว้ถอยด้านไหน เน้นมองด้านนั้น และพยายามชิดด้านนั้นไว้ก่อน โอเคปล่อยรถไหลครับ เอาละปล่อยรถไหลโอเคถ้าเห็นว่าห่างพี่ก็หักซ้ายเพิ่มอีก หมุนพวงมาลัยซ้ายเพิ่มอีก โอเค นี่ให้ชิดเลยนะซ้ายชนไหมครับ ไม่ชนนะ มองขวาเลยขวาจะเห็นอะไรไหมปล่อยรถไหล เห็นหน้ารถปล่อยรถไหลครับปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆ เห็นกลางรถน่าจะถอยทีเดียวได้เลย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่ชนรถทางขวาเห็นท้ายรถครับปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆ ปล่อยอีกครับปล่อยอีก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 ครับอีก อีกให้รถตรงคนนี้มองซ้ายทีนึง มองขวาทีนึงปล่อยรถไหลครับ ให้รถตรง สวยเลยทีเดียวเลยนะปล่อยรถไหลครับ อีกให้ตรงให้ ข้างรถด้านขวาขนาดกับเส้นขนาดแล้วหยุด สวยเป๊ะเลยเป๊ะเลยนะเมื่อกี้เราหมุนซ้ายใช่ไหมคืนขวากลับนับด้วยนะ ถ้าไม่นับอย่าเลยหนึ่ง สองพอแล้วก็ปล่อยรถไหลครับ มองกระจกข้างซ้าย มองกระจกข้างขวานะครับ หรือพี่อาจจะมองกระจกมองหลังก็ได้ แต่ถ้ามองกระจกมองหลังมองไม่ออกพี่หันไปมองอย่างนี้โอเคโอเคนะมองให้ทั่วๆเพราะพี่ไม่มีกล้อง ถอยหลังนะ ฟังเสียงเซ็นเซอร์ด้วยอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกครับ อีกนิดนึงยังได้อยู่ อีกนิดนึงได้ครับ อีก พอ ดึงเบรกมือก่อน แล้วก็เข้าเกียร์ P parking พี่จะให้กระจกของพี่ อยู่ตรงกับกระจกรถด้านข้างไม่ได้เสมอไปนะ เพราะความยาวรถเท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
เขาอาจจะถอยได้ลึกกว่าเพราะรถเขาอาจจะสั้นกว่า รถเรายาวกว่า ถ้าให้กระจกเราตรงกับกระจกเขาท้ายรถเราอาจจะไปชนท้ายรถข้างหลังเลย ต้องระวัง พี่จะเห็นเส้นที่อยู่ท้ายรถเราที่ ขวางอยู่ นั่นคือเส้นสีขาวที่ใช้ร่วมกันระหว่างฝั่งเรากับฝั่งเขา นั้นท้ายรถพี่จะล้ำเส้นสีขาวเส้นนั้นไม่ได้นะ ถ้าล้ำเส้นสีขาวเนี่ยนะครับ อาจจะไปชนท้ายรถของ รถที่อยู่ด้านหลังได้นะ โอเค แล้วถอยเข้าซองได้ในครั้งเดียวเลยไหม ต้องแก้ไหม
ไม่ต้องแก้นะ
สำคัญคือรถพี่ต้องช้านะพี่นะ โอเค เราจะขับออกนะ จากเกียร์ P มาเป็นเกียร์ D ได้ก่อน D ได้ก่อน แล้วก็ลดเบรกมือลง โอเค เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เปิดไฟฉุกเฉินก่อน เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น เราจะเลี้ยวออกไปด้านไหนครับ เพราะเรามาจากทางด้านขวา เราต้องเลี้ยวออกไปทางด้านซ้าย ถ้าเราเลี้ยวออกไปทางด้านขวาคือสวนเลนเลยนะ โอเค ระวังรถคันนี้เขาจะเลี้ยวมา เราจะเลี้ยวออกไปทางด้านซ้ายใช่ไหมเขาจะออกพี่เขาจะเข้าแทนเรา โอเค ปล่อยรถไหลครับ รถคันขวามือพี่ไม่ต้องไปพะวงนะ รถเขาจอดให้เราแล้ว ให้ตัวเราอยู่ประมาณขอบด้านบนเลยของเสาตัวนี้ โอเคปล่อยรถไหลครับ ปล่อยรถไหล แล้วก็หมุนซ้ายสุดเลย หมุนซ้ายสุด หมุนสุดครับ หมุนสุด มองกระจกมองข้างด้านซ้ายนี่ไม่ชนนะ ฝั่งตรงข้าม มองหัวมุมรถด้านขวาไม่ชนนะ สวยเลยนะ โอเค ให้หน้ารถใกล้ๆตรงก่อนพอใกล้ตรงพี่คืนกลับ โอเค นี่คือการถอยหลังเข้าซอง พร้อมกับวิธีการขับรถออกจากซองนะพี่นะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ